สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
KAVETV นะครับ รายการ Quiz Show นะครับ ที่จะมาแจกของรางวัลไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตหรือว่าบัตร
ครับผม
fan meeting นะครับ รวมถึงของแบบ Official ต่างๆนะครับ ที่จะมาให้คุณผู้ชมทุกวันเลยครับ
ทุกๆวันนะครับผม
ผมสุกัสครับ
จงเบครับ
ครับผมเมื่อวานเห็นไหมครับจองเบผมบอกแล้วว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากๆเลย
โอ้โห เมื่อวันนะครับก็แบบเป็นรายการครั้งแรกนะครับที่เราถ่ายนะครับผมแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
คนดูนะครับแล้วก็คนคอมเมนต์แบบเยอะมากคือแบบรีบตอบยังไงครับคีย์บอร์ดพัง
อืม อืม
บางคนแบบโอ้หลุดเลยเอกหลุดเลยแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นครับวันนี้เรามาประกาศผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล
ครับผม
กันเลยดีกว่าครับผม ผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูกชื่อขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับก็ยินดีด้วยนะครับเย
ตรงนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับ
้
ครับผมก็
คำถามและกติกาง่ายๆเหมือนเดิมครับผม เราจะถามคำถามเกี่ยวกับศิลปินเกาหลีนะฮะโดยที่คนที่ตอบถูกทั้ง
อืม
10 ข้อนะครับ คนที่ตอบถูกคนแรกนะครับ จะได้รับของเป็น Official ไป ส่วนคนที่
เมื่อวันใช่ไหมครับครับผม
ใช่คนที่ตอบถูกคนที่ 5 ก็จะได้รับเป็นบัตรคอนเสิร์ตไปเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ
อืม
เราจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ 2 หนุ่ม JBJ95 นะครับ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าครับผมคำถามแรกนะครับ
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งแรกของ 2 หนุ่ม JBJ95 นะครับ
อืม
จะจัดขึ้นในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2019 ใช่หรือไม่ครับ
ถ้าถูกนะครับก็ O ถ้าไม่ใช่ก็ X นะครับผมคำถามที่สองนะครับก็ปีเกิดของซังยุนและเคนตานะครับก็ปี 1995 ถูกหรือไม่
ครับผม มาข้อที่ 3 กันบ้างดีกว่าครับ เคนตะชอบเล่นเครื่องเล่นที่หวาดเสียว ใช่หรือเปล่า
หวาดเสียวนะครับครับผมคำถามที่สี่นะครับเคนตาชอบกลิ่นของสนามบินถูกหรือไม่ใช่นะครับ
ครับผมมาที่ข้อที่ 5 บ้างครับ เคนตะชอบภาษาญี่ปุ่น
อืม
คำว่า N ที่แปลว่าพรหมลิขิตใช่หรือเปล่า
พรหมลิขิตอ๋อผมเชื่อในพรหมลิขิตนะครับ
คุณรู้จักคำว่าพรหมลิขิต เป็นไงคุณเคยเจอพรหมลิขิตของคุณหรือยัง
อยู่นี่นี่ครับคนดูอยู่แล้วครับ <laughs> คำถามที่6นะครับผมก็เคนตะจะชอบกินขนมปังปลานะครับคือที่เกาหลีภาษาเกาหลีเรียกว่าพุงอปังนะครับแต่คำถามคือเคนตะชอบกินขนมปังปลาที่สวนหางก่อน
หาง ใช่หรือเปล่า
เออ
คุณกินส่วนไหนก่อน
ผมส่วนไหนก็ได้ที่ผมจับได้แล้วก็กินเลย
ครับผมมาที่ข้อที่ 7 กันบ้างครับ
<laughs> ครับ
ตอนทำกิจกรรมของ JBJ นะครับ member นะฮะ
member ครับผม
เรียกซังกึนว่าซังกึนฮยอง
ชอบเรียกว่าซังกยุนฮยองหรือเปล่าถ้าใช่ก็ O หรือไม่ใช่ก็ X นะครับชูกัสมีเพื่อนที่เขาเรียกอะไรแบบชื่อแรกนี่มีไหมครับที่ตลกตลกมีไหม
มันก็มีเยอะอะแต่ว่าแบบพ่อรูปหล่อ
มีอ่ะ มีอะไรใช่มีอะไร
พ่อใจดี
อ๋อกลับบ้านละกลับบ้าน
พ่อ
<laughs> กลับบ้านดีกว่าครับปิดกล้อง <laughs> คำถามที่8นะครับ
เวลาว่างซังกึน
ว่างอย่างเงี้ย
ชอบนั่งสมาธิหรือเปล่าเอามาที่คำถามข้อที่
ครับผม
9 กันบ้างดีกว่าครับ ถ้าหากว่าซังกึนนะครับ ต้องการแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนะครับ
อืม
เขาจะใช้การจินตนาการนะครับ ใช่หรือไม่
คำถามสุดท้ายนะครับคือไม่ใช่ว่า O หรือ X นะครับอยากให้ทุกคนเขียนคำตอบนะครับผมคำถามสุดท้ายนะครับคำถามคือว่า เพลงโปรโมทของ JBJ95 ชื่อว่าอะไรครับผม
คือเพลงไหนนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผมครับผม
ถ้ารู้คำตอบแล้วนะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ รีบคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็รีบส่งคำตอบเลย เพราะว่าเราถามคำถามไปถึง 10 ข้อครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถพิมพ์ส่งกันมาได้เลย
ใช่ครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมก็จะกลับพวกเราได้นะครับผมตอน1 ทุ่มเวลาเดียวกันนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์ด้วยแล้วก็แชร์ด้วยมันก็ให้กำลังใจกับพวกเราสองคนนะครับผม
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบาย
ับเดลิบายโอเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวบาย